สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม DIY Amplifier สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Power Amp ประกอบให้ฟังกันนะครับ คือสำหรับตัวผมนี่ก็มักจะเจอคำถามนี้อยู่เป็นประจำนะครับ คือมักจะมีคนถามผมว่า Power Amp ประกอบนี่สองเครื่องมีกำลังวัตต์ที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน แต่ทำไมขนาดตัวเครื่องนี่ถึงไม่เท่ากันนะครับ ผมก็มักจะเจอคำถามนี้อยู่เป็นประจำนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดสถาปัตยกรรม แล้วก็อธิบายให้ฟังกันนะครับว่ามันทำไมถึงไม่เท่ากันนะครับ คือเอาจริงๆนะครับคำถามนี้ผมก็ไม่มีคำตอบที่มันตรงจริงๆหรอกครับ ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ คืออาจจะบอกว่าคำถามนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกก็อาจจะว่าได้นะครับ คือเอาจริงๆนะครับ ในการประกอบ power amp นี่คือผู้ที่เขาประกอบนี่เขาก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ข้อแรก ข้อที่2นะครับก็คือช่างประกอบ ผมคิดว่าทุกคนนะครับ น่าจะประกอบตามลูกค้าสั่งนะครับ คือส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ เขาก็จะประกอบตามที่ลูกค้าเขาสั่งมานะครับ คือลูกค้าบางคนก็อาจจะสั่งเอาอะไรตัวนี้แล้วก็เอากล่องตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความชอบของลูกค้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือเขาก็สั่งเอาภาคขยายเสียงชุดนี้นะครับหม้อแปลงชุดนี้ แล้วก็เอากล่องชุดนี้ลง ส่วนคนประกอบก็จะจัดทำตามที่ลูกค้าสั่ง ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น อย่างของผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้สั่งสถาปัตยกรรมอะไรนะครับ ผมก็จะประกอบตามสไตล์ของตัวเองนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีลูกค้าคนไหนมาสั่งเอาสเปคแบบไหนแบบไหนนะครับ ผมก็ต้องจัดตามลูกค้านะครับ อย่างเช่น power amp 2 เครื่องนี้นะครับ ผมก็มาเปิดข้างในให้ดูเลย power amp เครื่องนี้นะครับ power amp เครื่องนี้ก็จะเป็น power amp ส่วนตัวของผมเอง อันนี้ผมก็จะประกอบตามสไตล์ของผมนะครับ คือโดยส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะชอบสไตล์แบบนี้ ถ้าเป็นภาค power amp นะครับ หรือภาคขยายกำลังสูงนะครับ ผมก็จะชอบเป็นแบบโมดูลนะครับ แบบโมดูลก็คือ ทั้งภาค driver ภาค pre-drive แล้วก็ภาค output ขยายกำลังสูงก็จะอยู่ในแผ่นปริ้นแผ่นเดียวกันนะครับ อยู่ในบอร์ดเดียวกัน ส่วนภาค power supply นะครับ กับภาค protection หรือภาค control ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ สไตล์ของผมก็จะชอบแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยชอบแยกแผ่นปริ้นสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยแยกชุด ถ้าไม่จำเป็น แล้วก็ขนาดของเครื่องนะครับ โดยส่วนตัวของผมตามสไตล์ของผมนะครับ ก็จะชอบเครื่องเล็กนะครับ เครื่องเล็กๆ ส่วนเครื่องด้านขวามือนี้ก็จะเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือเครื่องนี้นะครับ คือ เขามีอะไหล่เดิมอยู่แล้วนะครับ เป็น อะไหล่ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงภาคขยายเสียง นี้เป็นของเดิม แต่กล่องเดิมนะครับที่ใช้อยู่มันไม่สวยนะครับ มันเป็นกล่องโมกล่องดัดแปลงนะครับ ก็เลยไม่ชอบ อันนี้ลูกค้าก็มาให้สั่งให้เปลี่ยนกล่องใหม่ให้เฉยๆนะครับ ก็จะดูใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องขนาด 3U นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องขนาด 2U นะครับ Power Amp 2 เครื่องนี้ก็จะมี กำลังวัตต์ที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำเสียงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะของเสียงไม่เหมือนกัน เครื่องนี้ ลักษณะของเสียงก็จะโปร่งใสนะครับ เสียงก็จะออกไปโทนไปย่านความถี่เสียงกลาง เสียงแหลมซะส่วนมากนะครับ ก็จะตอบสนองความถี่เสียงในช่วงนี้ได้ดีนะส่วนเครื่องนี้ ก็จะตอบสนองความถี่เสียงในย่านของเสียงโลนะครับ หรือคลื่นความถี่ต่ำนะครับ เสียงสองเครื่องนี้จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องของกำลังวัตต์ก็จะ ใกล้เคียงกัน คือ โดยส่วนมากนะครับตามประสบการณ์ของผมที่เคยประกอบมานะครับ โดยส่วนมากนี่ลูกค้าเขาก็จะสั่งเอานะครับ ว่าจะ เอาภาคขยายเสียงตัวไหนเอาหม้อแปลงตัวไหนขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วส่วนมากผมก็จะประกอบตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ คือถ้าไม่ใช่เครื่องของตัวเองนะครับ ก็จะ ประกอบตามที่ลูกค้าเขาสั่งนะครับ ส่วนมากก็ถ้าเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ ก็จะไม่ได้ประกอบตามสไตล์ของตัวเองหรอกครับ ส่วนมากก็จะประกอบตามสไตล์ของลูกค้านะครับ คือเขาชอบยังไงก็ ทำให้แบบนั้นนะครับ คือโดยส่วนมากนะครับ คนที่จะรู้ก็มีแค่ ช่างคนที่เขาประกอบกับลูกค้านะครับ ที่มาสั่งทำจะรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง ส่วนคนอื่นนะครับจะไม่รู้เลยนะครับว่าเครื่องนั้นเป็นยังไงสเปคเป็นยังไง คือดูข้างนอกนี่ไม่รู้นะครับ ดีไม่ดีบางครั้งนะครับ เป็นกล่องรุ่นเดียวกัน แต่ข้างในนี่ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่รุ่นเดียวกัน บางคนก็คนอื่นก็อาจจะคิดไปหลาย ๆ อย่าง คิดไปในหลาย ๆ แง่หลาย ๆ มุมนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่รู้นะครับ ก็มีแค่ช่างที่ประกอบกับลูกค้าที่มาสั่งทำนะครับ ที่รู้ว่าเครื่อง power amp เครื่องนั้นเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับ คือกล่องข้างนอกนะครับ เราจะดูแค่เปลือกนอกนี่ก็คือมันจะการันตีอะไรไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเป็น power amp ประกอบนะครับ กล่องข้างนอกเคสข้างนอกนี่คือ ใช้เป็นตัวชี้วัดอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เห็นข้างใน จะต้องดูข้างในอย่างเดียวนะครับ คือดูข้างในนี่ก็รู้เลยนะครับ ว่าเครื่องไหนรุ่นไหนเป็นยังไง ก็มีหลายๆคนนะครับ สงสัยมาประมาณนี้นะครับ ก็ คนที่เขาไม่รู้ก็ไม่รู้จริง ๆ นะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ บางคนเห็นก็ไอ้ power amp กำลังวัตต์เท่ากัน แต่ทำไมขนาดเครื่องไม่เท่ากัน เขาก็สงสัย ส่วนมากเขาก็จะประกอบตามสไตล์ของตัวเอง ช่างเขาก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ มีรูปแบบแบบแผนเป็นของตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใช้งานนี่ใช้งานดีทั้งหมด ใช้งานนี่ที่ผมเคยทำมาก็โอเคนะครับ เคยทำมาในหลาย ๆ รุ่น ก็ถือว่ามีคุณภาพอยู่พอสมควรนะครับ ใช้งานก็ใช้งานดี power amp ประกอบเราก็ มีดีอย่างหนึ่งเราสามารถคัดอุปกรณ์คัดอะไรได้ สามารถกำหนดค่าต่างๆได้ นะครับสำหรับ power amp ประกอบนะครับ คือมันจะยืดหยุ่นเยอะ นี่คือข้อดีของ power amp ประกอบ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าจะให้ผมตอบตรงๆนี้ อันนี้ผมก็ ไม่มีคำตอบจริง ๆนะครับ ว่าทำไม power amp กำลังวัตต์เท่ากันทำไมขนาดเครื่องถึงไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ ผมไม่มีคำตอบจริง ๆนะครับ ก็คือเหตุผลมันไม่ได้ตายตัวมันไม่ได้มีเหตุผลเดียวนะครับ คือมันก็แล้วแต่กรณีนะครับ แล้วแต่กรณีแล้วแต่สไตล์ของ แต่ละคนนะครับ power amp ประกอบ power amp ประกอบมันเป็นงาน DIY นะครับ อันนี้ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูก ก็เห็นหลายๆ คนทำก็ฝีมือดีไม่ใช่น้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆอาจจะคลายข้อสงสัยบางข้อให้หลายๆท่านได้ โอเคครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ก็ในคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวค่อยเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ